สวัสดีครับพี่น้องเฮ็ดสายสวบ Channel นะครับผม มื้อนี้สิเดินทางไปพัทยาชลบุรีครับผม
Wow.
เหลือระยะทางอีกประมาณ 100 กว่ากิโล เอามาเส้นลาดกระบังชลบุรีครับพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศก่อนครับ แดดฮ้อนเป็นพิเศษมื้อนี้ครับ
Oh my God.
ก็อากาศก็คือทรงฝนสิตกแต่ว่าบ่ตกครับ มาทางด่วนครับพี่น้อง บางวัว บางบ่อครับ โอ้ รถหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ครับ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง บ่ได้ขี่เร็วครับ
Wow.
เอาขับไปเรื่อยๆ มื้อนี้บ่ได้ขับเองพี่น้อง จ้างคนขับครับ เพราะว่าบ่ชินหนทางเนาะพี่น้อง จ้างคนขับมามื้อนี้ รถหลายหลาย มาปีละเทื่อสองเทื่อครับผม บ่ได้มาดูดอก มาธุระแหน่ มาพักผ่อนแหน่ บางปะกง ฉะเชิงเทรา ชลบุรี มีป้ายบอกระยะทางเลยๆ ครับพี่น้อง เส้นบางปะกง ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ถนนหนทางสะดวกสบายครับทุกมื้อนี้ มาชมบรรยากาศนะพี่น้องมื้อนี้ ขี่ไปเรื่อยๆ ไปเส้นกลาง เพราะว่ารถมันแล่นเร็วอีหลีครับ ถนนทางด่วนพิเศษนี่ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ
Oh my
ขี่เกินอัตราที่เขากำหนดก็บ่ได้นะครับ ถืกปรับ เพิ่นส่งหมดแล้ว จดหมายไปเฮือนหมดแล้วนะครับ เฮาก็ขี่ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง มาก็มีแต่รถสี่ล้อครับผม รถใหญ่เข้ามาบ่ได้แหละพี่น้อง เป็นแยกกันแล่นน่ะนะ ถนนเส้นไผเส้นมันอยู่ครับผม โอ้ งามเลยดอกไม้ โดดๆมาเทื่อพี่น้องเอ้ยเห็นบรรยากาศรถก็หลายขึ้นทุกปีครับผม เดี๋ยวสิจอดพักอันหม่องพักรถครับพี่น้อง ครับผมบ่โดนดอกบ่ไกล ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิถ่ายอัปเดตมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับผมสายสวบ Channel ครับขอบคุณครับ